ขอตอบคำถามนะคะ คุณแม่เป็น ความดัน สามารถดื่มได้ไหมคะ และตัวหนูเองน้ำหนักไม่ลดเลย วันนี้บอกได้เลยนะคะว่าแม่มดคอฟฟี่พ่อมดคอฟฟี่เป็น สมุนไพรค่ะ เป็นกลุ่มอาหารเสริมนะคะ ไม่ได้มีฤทธิ์ทางยาค่ะ ทุกคนสามารถดื่มได้ค่ะ ใน แม่มดคอฟฟี่พ่อมดคอฟฟี่เขาจะมีสมุนไพรนะคะ ใครที่ได้ดื่มแล้วจะรู้ว่าตอบโจทย์เรื่องของสุขภาพต้องดื่มนะคะ แล้วจะรู้ว่าความดัน และเรื่องของน้ำหนักจะเป็นอย่างไรมาพิสูจน์กับการดื่มแม่มดคอฟฟี่พ่อมดคอฟฟี่กันค่ะสำหรับครูกระแตและครอบครัวดื่มแล้วได้ผลลัพธ์ แล้วก็มีหลายท่านนะคะที่ได้ดื่มผลิตภัณฑ์ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ มีคลิป มีวิดีโอ มีรีวิว มีผลลัพธ์มากมายให้เห็นนะคะว่าการได้ดื่มผลิตภัณฑ์ของแม่มดออนไลน์แล้วได้ผลลัพธ์มากมายไม่ว่าจะไปตรวจค่าความดัน ตรวจเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดได้ผลลัพธ์ชัดเจนค่ะ ใครที่อยากจะได้ผลลัพธ์แบบไหนนะคะต้องเอาไปดื่มค่ะ และดื่มอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จะเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนค่ะ ใครที่สนใจก็ไปที่รูปโปรไฟล์ หรือ มีคอมเมนต์ในคลิปได้แบบ คุณพี่ท่านนี้ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ที่เอามาช่วยและแบ่งปันให้กับผู้คนที่ต้องการดูแลสุขภาพเป็น ทางเลือกค่ะ เป็นแพทย์ทางเลือกสำหรับใครหลายคนที่ใช้เรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของอาหารที่ดีก็ช่วยเราได้ค่ะ แล้วก็การออกกำลังกาย การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอก็จะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายสำคัญค่ะ การเติมอาหารดีๆให้กับ ร่างกายของเราในแม่มดคอฟฟี่ก็จะมีสมุนไพรมากมายนะคะอยู่ในกล่องนี้ และพ่อมดคอฟฟี่ก็มีสมุนไพรมากมายที่ ไม่ต้องไปซื้อหามาหลายๆยี่ห้อนะอยู่ใน1ซองเพียงฉีกชงดื่มรักใครให้บอกส่งต่อแบบง่ายๆนะคะนี่คือคำถามถามให้คุณแม่ที่เป็นความดันและตัวเองที่ มีน้ำหนักไม่ลงนะคะครูกระแตก็ส่งต่อให้คุณพ่อที่เป็นเบาหวานมาเป็น10ปีและความดันนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็สดใสและก็แข็งแรงไม่เหนื่อยง่าย ถ้ามีอุบัติเหตุมีแผลหรืออะไรก็หายง่ายค่ะ นี่คือผลลัพธ์ในตัวของครูกระแตและครอบครัวค่ะ ภูมิคุ้มกันก็แข็งแรงมากขึ้นร่างกายแข็งแรงมากขึ้น คือผลลัพธ์เอามาบอกทุกคนค่ะ คุณอย่าเชื่อใครจนกว่าคุณจะได้พิสูจน์กับการได้ดื่มผลิตภัณฑ์ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ที่ใครหลายคนตาม